นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปัน โนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัท ถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเตติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ จัตตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอันดปุริสโภคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุตโยปาหุตโย ทักขิตโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญ ญาเขตังโลกาส ติ พุทธกาโมละเพพุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนอรังสุกโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสปารสังเยปิวิสุดราสภา ตันหังกราทโยพุนธาอัตเวียสตินายกาสาเพปฏิติตาไมหังบาทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิติโตไมหังอุเรสาปกุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสารีโปโตจัตถกิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลานโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสัมเตปิติภาคสมิสุริโยวปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวัฏโก โสไมหังวัฒเนเนจังปฏิทาสิกุณากโรปนโนอังคุลิปาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเจติลกามมเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตเสติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังขมัง เคสุสันติตรัตนังปรโตอาสิทังกิเนเมตสุตตกังตะจังคัง ปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคัตตโปลปริตัมจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสจตนังอาสิเสสาปาการสัมทิตาจิตานดานดาวรสังโยตาสาตปากา ละลังกตาวาทเปตาติสัมจาตาปายรันสันตุปัตถวา อาเสสาเวนยังยันตุอนันตจินเตจะสาวสโตเมสกิเจนะสถาสัมปุนตปัญจเร ชินปัญจรมาจามหิเวรันตังมเหนตะเลสถาปัลเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภายอิเจวะมันโตสุโกโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิจินะปัญจเรติ กรณียมาสกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสัก โกอุโจจะโสโจจะสุวโจจะสมุตุอนัตติปาติสัมตุสกโก จะสุภโรจะอาปกิโจจะสัลลหุกโวติสัมตินทริโยจะนิปโกจะอาปคับ โภกุเลโสอนันุเขโตนะจะโกนทังสมาจเรเกนจิเยนเวนโยปะเร อุปวัตโยสุขิโนวาเขมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเก จิปานะโพตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวา มัชฌิมาราสกาอนุกตุลาติทาวาเยจะอติทาเยจะทุเรวสันติอวิโท เรโปตาวาสัมภเวสีวาสาเพสันตาภวันตุสุขิตาทานะปโรปรัง นิคมเพทนาเตบัญเยตกาตจิดังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญาดานยบัญญาสตุขมิ เฉยยมาตายถานิยังโปตังอายุสาเอกโปนตมานุรัก เขเอวัมปิสาภโพเตสมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาปโลกัสมิง Mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. เจริญพร FC ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟัง วันนี้ก็สาธยายพระปริตรสวดมนต์ เจริญสติโยม สิ่งที่คุ้มครองเรามากที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือสติโยม สติก็คือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว พอดีประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง จะเดินทางไปที่วัดจันทราวาสโยม ให้ธรรมะกับผู้บำบัดน่าจะเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้น่าจะสรุปจบโครงการโยม ผู้บำบัดก็หลายตำบลหลายรุ่นแล้วเนาะ รุ่นที่ 3 ที่ 4 แล้ว ก็ถือว่าให้ธรรมะญาติธรรม FC ก็ถ้ามีเวลาถ้าสะดวกก็จะไลฟ์สดให้ฟังอยู่โยม 2 ทุ่มกว่าๆ ถึง 3 ทุ่ม พาสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม แผ่เมตตาขอขมา วันนี้ก็ถือโอกาส สาธยายเจริญสติ สุขกายสุขใจนะโยม คนมีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือพระปริตร ดับทุกข์โศกโรคภัย สวดมนต์นั่นแหละโยม สาธยายนั่นแหละ จะอยู่ที่รถ เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ การปฏิบัติธรรมนะ เรามีสติ คนขาดสติเหมือนคนตายแล้วโยม เย ปมัตตา มทา ก็คือเราต้องมีสตินะโยม สตินำหน้า ปัญญานำทาง ฝากญาติฝากโยม ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญานะโยมนะ ดีแล้วได้มาฟังธรรมะ มาติดตาม ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทางเพจ Facebook ไปที่ไหน ถ้ามีบุญสัมพันธ์ก็ได้มาเจอกันนะโยมนะ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อ่ะ ก็ค่อยเจอกันอีกนะโยมเด้อ เป็นกำลังใจวันนี้วันครูเนาะ ทุกคนทุกท่านมีครูหมด ฝากขุมทรัพย์ทางปัญญาโยม ก็คือ คนที่เข้ามาในชีวิตเป็นครูของเราหมด บางคนเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบ บางคนเข้ามาเพื่อเป็นของขวัญ บางคนเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียน บางคนเข้ามาเพื่อเป็นศัตรู คนไม่ดีก็เป็นครูของเรา เราอย่าไปทำอย่างเขา คนดีเราก็เดินตามรอยของคนดีโยมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ออกแบบชีวิตให้ถูกเลยโยมเด้อ เจริญพร สาธุโยม